สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาทุกท่านไปทำปุ๋ยหมักพืชสดกันนะครับ มีแปลงผักเก่าๆอยู่นะครับ ที่มันเริ่มที่จะหมดรุ่นแล้ว เราก็เก็บผักไปแล้วก็นำต้นของเขาไปทำปุ๋ยหมักกันนะครับ ก่อนอื่นรบกวนทุกท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับ กวางตุ้งดอกที่เราเคยปลูกไว้นะครับ กินมาหลายรุ่นแล้วนะครับ พอเด็ดออกเขาก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็กินไปเรื่อยๆ รุ่นนี้รุ่นที่ 4 ที่ 5 ที่ 6 แล้วจำไม่ได้แล้วครับ กินไปเรื่อยๆ ทีนี้ถึงคราวที่จะต้องรื้อแปลง แต่ว่าเสียดายต้นผักของเรานะครับ ก็เลยจะนำผักเหล่านี้นะครับ ไปทำเป็นปุ๋ยหมักพืชสด ที่มีวัตถุดิบแค่ 2 อย่าง คือพืชสดของเราเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักของเราที่หมดรุ่นแล้ว ต้นพืชที่เราไม่ใช้วัชพืชที่เราทำความสะอาดของมันออกนะครับ ที่เราดึงออกถอนออกแล้วก็เก็บมาเพื่อที่จะมาทำเป็นปุ๋ยหมักกัน แล้วก็นำไว้ใช้ใส่ในพืชผักของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็รื้อแปลงออกเป็นแปลงกวางตุ้งของเราถอนออกเลยนะครับ ก็เคาะออกหน่อยเพราะว่าอาจจะมีดินเนี่ยติดมาเยอะก็เสียดาย เดี๋ยวเราก็จะปรุงดินในแปลงนี้ใหม่ แล้วก็เอาเฉพาะต้นไม้และก็รากไม้รากพืชของเราเนี่ยออกมานะครับ พวกเศษใบมงใบไม้ก็ออกมาด้วย ถ้าทิ้งไว้ในแปลงเยอะๆเยอะเกินไปเนี่ยเขาอาจจะเป็นแหล่งสะสมเชื้อราได้นะครับ เราจึงต้องออกมา วัชพืชอย่างอื่นเราก็นำมานะครับ มาสับสับสับเพื่อเป็นการช่วยเขาย่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบเราจะใช้การย่อยสลายของขี้วัวนะครับ มาช่วยในการย่อยสลายเพื่อให้เป็นปุ๋ย ส่วนผสมก็จะมีขี้วัวกับพืชสดของเราเองนะครับ แล้วก็ทำการสับสับสับเพื่อให้ชิ้นของเขาเล็กลง จุลินทรีย์ที่อยู่ในขี้วัวจะได้เข้าไปช่วยย่อยสลายได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สับเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วแต่ท่านว่าจะสะดวกได้ประมาณไหนนะครับ เป็นวิธีการทำง่ายๆ ที่สามารถทำได้ในครัวเรือน วัสดุที่ใช้ก็จะมีตะกร้าเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใช้นะครับ หรือถ้าใครไม่มีก็กองกับพื้นได้เลย หาพื้นใต้ร่มไม้นะครับ ที่มันสูงๆหน่อยน้ำไม่ท่วมขังนะครับ สามารถกองทับถมกันไว้ได้เลยนะครับ ผ่านไปไม่นานรดน้ำทุกวันเนี่ยผ่านไปไม่นานสัก 2 เดือนก็น่าจะเกิดการย่อยสลายที่น่าจะนำมาใช้ได้แล้วนะครับ เราก็สับสับไปสับไปนะครับ วัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ให้มันชิ้นเล็กๆลงเล็กลง แล้วก็นำเขาไปวางไว้ในตะกร้า ทับด้วยขี้วัวสลับกันเป็นชั้นๆไปนะครับ ความหนาของเขาก็ประมาณ 10 เซนเป็นพืชสด 10 เซนนะครับ ส่วนขี้วัวก็สักประมาณ 2-3 เซนประมาณ1 ใน 3นะครับ แล้วก็ใส่ไปแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มทุกชั้น ทุกชั้น ทุกชั้นนะครับ ใครมีน้ำหมักขี้วัว น้ำหมักจุลินทรีย์ เจ้าปวก จุลินทรีย์หน่อกล้วยก็นำมาใช้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีก็น้ำเปล่าน้ำประปาบ้านเรานี่แหละครับ รดได้เลย ผมก็มี ปุ๋ยหมัก มีน้ำหมักขี้วัวอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช้แล้วครับ ก็ ใช้ ง่ายๆเลยนะครับ เพื่อให้ทุกท่านได้ทำตามได้ง่าย ๆนะครับ ก็ขี้วัวลงแล้วก็ใช้น้ำประปาบ้านเรานี่แหละครับ รดไปเลยให้เขาชุ่มให้จุลินทรีย์เขาเนี่ยได้ตื่นตัว แล้วก็มีความชุ่มตลอดเวลานะครับ รดทุกวัน ทุกวันทุกวันให้เขาอย่าให้ขาดนะครับ พอเวลาเขาแห้งเนี่ยจุลินทรีย์จะไม่ทำงาน จะชะงักการทำงานไปนะครับ เพราะฉะนั้นความชุ่มในปุ๋ยที่เราหมักจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ ก็รดน้ำทุกวันเพราะว่า ถ้าเป็นตะกร้าหรือกองเล็กๆเนี่ยรดน้ำมันก็ชุ่ม หรือใครจะกลับกองก็ได้ทุกๆ 10 วันนะครับ แต่ถ้าอยู่ในตะกร้าก็ไม่ต้องกลับนะครับ ก็รดแล้วก็ทิ้งไว้ อย่างนี้นะประมาณสัก2 เดือนนะครับ ก็น่าจะใช้ได้ 2 เดือน ถ้าไม่ได้ก็ 3 เดือนเราไม่ได้รีบอะไรเนาะเป็นปุ๋ยหมักนะครับ การหมักก็จะทำให้จุลินทรีย์ไปย่อยสลายเป็นโมเลกุลทุกอย่าง อินทรีย์วัตถุจะสามารถนำมาใช้ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับ รบกวนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอขอบคุณครับ